เธอกำลังจะบอกว่าเธอคือแฟนเก่าของพี่ชินงั้นเหรอ
เธอเลิกยุ่งกับพี่ชินซะเถอะ ที่ฉันมาพูดมาบอกเนี่ย ก็เพราะว่าฉันหวังดี
หวังดีอะไร ไม่ใช่เพราะว่าเธอเสียดายและอยากได้พี่ชินคืนหรอกเหรอ
ฉันขอเป็นเจ้าสาวของพี่ชินอีกคนนึง จะได้ไหม
เอ๊ะไหนว่าวันนี้จะมีเด็กฝึกงานมาฝึกงานกับเรา นี่อยู่ใกล้จะเที่ยงแล้ว ยังไม่มาอีก
สวัสดีค่ะพี่ หนูชื่อแยมนะคะ ที่มาฝึกงานวันนี้อะค่ะ
อ๋อ ครับ พี่ชื่อชินนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ชิน
สวัสดีครับน้องแยม
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ได้เลยครับ
แล้วให้หนูเริ่มจากตรงไหนดีคะ
เออ งั้น ถ่ายเอกสารให้พี่เลยนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอกสารได้แล้วค่ะ พี่ชินเนี่ยก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
จริงเหรอครับ ขอบคุณนะครับที่ชม เอ๊ะแม็กอยู่ไหนเนี่ย
นี่ค่ะ
น้องแยมเนี่ยก็น่ารักไม่เบานะครับ ยังไม่มีแฟนใช่ไหมเราอ่ะ อ่ะ ตอน
อืม อาหารจากพี่ชินเนี่ยอร่อยจังเลยนะคะ
แยมก็พูดเวอร์ไปจากพี่ที่ไหนล่ะ นู่นเชฟเขาต่างหาก
เอ้ยจะว่าไปแล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบที่เราคบกัน1 ปีแล้วนะคะ
อืมใช่เนาะ เร็วมากเลยเนาะ
เวลาเดินไวมากค่ะ
จริงๆด้วย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลย
เอา black coffee หนึ่งแก้วค่ะ
อร่อยใช่ไหมล่ะกินเยอะๆนะ
ค่ะ เดี๋ยวแยมขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
ครับ ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่านี่คุณเดินไม่มอง
พี่ชิน
ขวัญ ขวัญพี่ขอโทษนะขวัญ นะพี่ขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม
พี่ชิน ขวัญว่าเราเลิกกันเถอะ ขวัญจะไม่ทนแล้ว
พี่ขอโทษจริงๆนะขวัญพี่สัญญานะว่าพี่จะกลับตัวแล้วนะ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 
พอเถอะพี่ชิน พี่ชินพูดคำว่าสัญญาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว ขวัญฟังจนเอียนแล้ว
แต่พี่ไม่อยากเลิกกับขวัญนะ พี่จะพิสูจน์ให้ขวัญดูนะขวัญนะ
ได้สิ ถ้าเราเลิกกันแล้วพี่ชินไม่มีแฟนใหม่ และพิสูจน์ให้ขวัญเห็นว่าพี่ชินรักขวัญจริง ขวัญอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
ได้ดิขวัญได้พี่สัญญานะว่าพี่จะไม่มีใครใหม่นะขวัญนะ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ขวัญได้ยินพี่ชินเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าที่รักเหรอคะ
คือ
ใช่ แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะทำไมถึงต้องไม่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนที่เขาเป็นแฟนกันด้วยอ่ะ
อะไรนะ แฟนเหรอ เนี่ยเหรอ ที่พี่ชินบอกว่าพี่ชินจะพิสูจน์ให้ขวัญเห็น ว่าพี่ชินจะไม่มีแฟนใหม่ ถ้าวันนี้ขวัญไม่บังเอิญมาเจอพี่ชิน ขวัญก็คงไม่รู้สินะ
เดี๋ยวนะ แล้วนี่เธอเป็นใคร แล้วพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วนะ
อ้าว พี่ชินเขาไม่ได้บอกอะไรเธอเหรอ ว่าเขากำลังพิสูจน์ตัวเองให้ฉันเห็นว่าเขาจะไม่มีแฟนใหม่
เธอกำลังจะบอกว่าเธอคือแฟนเก่าของพี่ชินงั้นเหรอ ขอโทษนะ แต่ตอนเนี้ยฉันคือแฟนใหม่ของพี่ชิน และเราก็กำลังจะแต่งงานกัน
เธอคิดดีแล้วเหรอ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งละ
เธอยายแฟนเก่าพี่ชินนี่
ลงมาคุยกันหน่อยสิ
ไหน เธอมีอะไรจะคุยกับฉัน
ฉันขอพูดตรงๆในฐานะผู้หญิงด้วยกัน เธอเลิกยุ่งกับพี่ชินซะเถอะ
นี่เธอจะบ้าเลยไง อยู่ๆมาบอกให้ว่าที่สามีภรรยาเขาเลิกกันเนี่ยนะ
ที่ฉันมาพูดมาบอกเนี่ย ก็เพราะว่าฉันหวังดี ฉันผ่านอะไรมาก่อนเธออะ
หวังดี หวังดีอะไร ไม่ใช่เพราะว่าเธอเสียดายและอยากได้พี่ชินคืนหรอกเหรอ ถึงได้มาพูดใส่ร้ายพี่ชินให้เขาดูแย่ เพื่อที่จะให้ฉันไปบอกเลิกพี่ชิน ฉันไม่หลงกลเธอหรอก
ถ้าเธอไม่เชื่อก็ตามใจ ฉันถือว่าฉันได้เตือนเธอแล้ว
ฉันรู้ว่าเธอต้องการให้พี่ชินกลับไปหาเธอ เธอเลยถึงต้องมาใส่ร้ายพี่ชินแบบเนี้ย ไม่มีปัญญาหาผัวแล้วมั้ง
พี่ชิน ฮัลโหล
ฮัลโหลขวัญ พี่ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม
ว่ามา
คือเรื่องเมื่อวันก่อนอะที่เราเจอกันอะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่ขวัญคิดนะ
จะไม่ใช่ได้ยังไงอะในเมื่อขวัญได้ยินมาเต็มสองหูเลยว่าพี่ชินเรียกผู้หญิงคนนั้นว่าที่รัก
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ขวัญ หลังจากที่เราไม่ได้ติดต่อกันอะ พี่ก็แค่รู้สึกเหงาอะ แล้วพี่ก็ไปเจอแยมในที่ฝึกงาน ทีแรกก็ว่าจะคุยกันเล่นๆไม่ได้คิดจะจริงจังอะไรเลยอะแต่แยมเขาอะ คิดจริงจังกับพี่ ถึงขั้นเอาเรื่องพี่อะไปบอกพ่อแม่เลยนะ พี่ก็ไม่รู้จะชิ่งแยมยังไงดีเนี่ย
ขวัญว่าพี่ชินไปรับผิดชอบในการกระทำของพี่เถอะ แต่งงานกับเธอซะ ไม่ต้องมาสนใจขวัญ แล้วขวัญขอเตือนไว้นะคะ ว่าอย่าไปทำกับใครแบบที่ทำกับขวัญอีก
ฮัลโหลเอ๊ะอย่าเพิ่งวางสิฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ชินคุยกับใครอะคะ
เอาแยม มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาตั้งแต่พี่ชินบอกว่าฮัลโหลฮัลโหลอย่าเพิ่งวาง แล้วสรุปคุยกับใครคะ
เพื่อนอะไม่มีอะไรหรอก
อ๋อเออวันเนี้ยยามไปเจอแฟนเก่าพี่ชินมาด้วยล่ะค่ะ
ขวัญน่ะเหรอ
อืม
ทำไมหรอเขาพูดอะไรกับแยมอะ
ก็พูดประมาณว่าพี่ชินไม่ดีอย่างนั้นพี่ชินไม่ดีอย่างนี้ พูดเหมือนกับว่าพี่ชินเคยไปทำอะไรกับเขาสักอย่างนี่แหละ แต่แยมอะไม่เชื่อหรอก แยมคิดว่าแฟนเก่าพี่ชินอะกำลังใส่ร้ายพี่ชินเพื่อให้พี่ชินดูแย่ แล้วก็เพื่อที่จะให้แยมอะเลิกกับพี่ชิน แต่แยมอะไม่เลิกหรอกค่ะ
จ้า ดีแล้วจ้าที่ไม่เชื่อขวัญน่ะแยมอย่าไปเชื่อขวัญเขาเลยนะเพราะสิ่งที่เขาพูดออกมาจากปากอะ เชื่อไม่ได้หรอก
ค่ะแยมเชื่อ
ระวังนะ
ขอบคุณค่ะ
ดูท่าทางแยมจะตื่นเต้นน่าดูเลยนะ
ก็ใช่นะสิคะพี่ชินนี่ขนาดแค่ถ่ายรูปหน้างานอะแยมยังตื่นเต้นขนาดนี้แล้วถ้าตอนทำพิธีเนี่ยแยมจะตื่นเต้นขนาดไหน
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะสุดที่รักของพี่ ขวัญ เธอมาทำอะไรที่นี่
พูดต่อสิคะพี่ชินกำลังซึ้งเลยอะ
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่ นี่มันงานแต่งของฉันกับพี่ชินนะออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไปแน่แต่ก่อนที่ฉันจะไปอะ ฉันขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
แกจะขออะไร
ฉันขอเป็นเจ้าสาวของพี่ชินอีกคนหนึ่งจะได้ไหม
อะไรนะ
อะไรนะ นี่แกจะบ้าไปแล้วหรือไงงานแต่งที่ไหนมันจะมีเจ้าสาวสองคนได้ นี่ดูละครหลังข่าวมากเกินไปหรือเปล่าแก
ฟังฉันให้จบก่อนสิ ที่ฉันบอกว่าอยากจะขอเป็นเจ้าสาวอีกคนหนึ่งอะ ฉันมีเหตุผลของฉัน
เหตุผลอะไรของแก
ที่ฉันขอเป็นเจ้าสาวอีกคนก็เพราะว่าฉันอยากจะเปิดโปงไอ้ผู้ชายคนนี้
เปิดโปง เปิดโปงอะไร
ไม่นะ อย่าบอกนะว่า
ใช่ วันนั้นที่เราคุยกันอะฉันอัดเสียงไว้หมดแล้ว
เสียงอะไร
ถ้าเธออยากฟังได้ฉันเปิดให้ฟัง
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้อะขวัญ หลังจากที่เราไม่ได้ติดต่อกันตั้งนานพี่ก็แค่รู้สึกเหงา และพอดีพี่ไปเจอแยมตอนมาฝึกงานทีแรกก็คิดจะคุยเล่นๆแหละไม่ได้จริงจังอะไรหรอกแต่แยมนั่นแหละที่เป็นคนจริงจังกับพี่ถึงขั้นไปบอกพ่อกับแม่เลยนะ พี่เลยไม่รู้จะชิ่งแยมยังไงดี
พี่ชิน มันไม่จริงใช่ไหมพี่ชินบอกแยมมาดิว่ามันไม่จริงอะ
เรื่องของไอ้หมอเนี่ย ยังไม่หมดแค่นี้นะ อีกแล้วเหรอพี่ชินนี่มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาอีกแล้วเหรอ
โอ้ย เรื่องแค่นี้เองอะ จะอะไรมากวะพี่แค่นอกกายไม่ได้นอกใจขวัญนะ ขวัญจะคิดอะไรมากอะ
แล้วถ้าขวัญนอกกายแบบที่พี่ชินทำบ้างอะพี่ชินจะรู้สึกยังไง
นี่ขวัญกล้าย้อนพี่เหรอฮะ
นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเตือนเธอ ว่าให้เลิกยุ่งกับผู้ชายคนนี้ซะ ถึงเธอจะรับได้ แต่เรื่องผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักเธอจริงๆอะเธอรับได้เหรอ เพราะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้มันทำคือ
เหยียบเรือสองแคม จับปลาสองมือ อีกทั้งยังจะสร้างโลกอีกสองใบ ใช่ ทำไมฉันถึงต้องโชคร้ายที่ต้องมาเจอคนอย่างแกด้วยวะไอ้ชิน
แยมแยม
ทำไมวะ
แยมใจเย็นก่อนนะแยมแยมเรื่องนี้พี่อธิบายได้นะแยมแยม
ยังจะต้องอธิบายอะไรอีกเหรอ ไม่ต้องไม่แต่งมันแล้วเว้ยหลักฐานมันก็ชัดเจนขนาดนี้แล้ว
ขวัญ นี่เธอมาแฉฉันแบบเนี้ยเธอต้องการอะไร
ก็ต้องการให้ผู้ชายเร็วๆอย่างแกไม่ต้องไปทำชั่วกับผู้หญิงคนอื่นอีกไง
และตอนนี้ฉันก็ตาสว่างแล้ว เพราะฉะนั้น ฉันจะขอยกเลิกงานแต่งงานทั้งหมด ส่วนหนี้ที่ติดค้างกันไว้ ฉันให้เวลาแก3 วัน เอามันมากองไว้ที่ปลายเท้าฉัน
ไม่นะแยมไม่แยมพี่ขอโทษแยมพี่บอกแล้วไงอย่าไปเชื่อคำอะไรจากขวัญมันกำลังปั่นหัวเราอยู่พี่รักแยมจริงนะแยมแยมแยม
ออกไป
เวรกรรมสำหรับคนเร็วๆอย่างแกคือควรอยู่คนเดียวโดยที่ไม่เหลือใคร
ขวัญ นี่เธอตามรังควานฉันไปถึงไหน
ก็คงถึงแค่นี้แหละเพราะฉันได้เห็นเวรกรรมของแกแล้ว ไอ้ชิน
แยมแยมพี่ผิดไปแล้วจริงๆ
เอาโทรศัพท์แยมมา
แยมไปโทรหาใครอ่ะ
เอามา
แยม
ฮัลโหลพ่อคะ พ่อช่วยมาจัดการในผู้ชายเร็วๆคนนี้ให้แยมที อย่าปล่อยให้มันรอดไปได้ แค่นี้ค่ะพ่อ
แยมโทรหาพ่อทำไมอ่ะ
แกคงรู้ใช่ไหม ว่าพ่อฉันไม่เคยปล่อยคนที่ทำให้ฉันต้องเสียน้ำตารอดไปได้ง่ายๆ
อะไรนะ ไม่นะ ขืนอยู่ต่อไปซวยแน่เลยชิน ไปก่อนดีกว่า